สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานาคือเก่าคือเดิมเนาะตอนนี้มานาก็ยังอยู่ที่สะพานนะแม่เนาะวันนี้มานาถ่ายเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะในวันที่สิบแปดนะเนาะ เป็นที่สิบแปดเดือนสองเนาะมานามาถ่ายคลิปอยู่ที่สะพานพระรามเก้านั่นเองเนาะนี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนเลยกันนะแม่เนาะ อ่ายามค่ำคืนเลยกันเพราะว่า บ่น่าเคยถ่ายเบิ่งตอนกลางเว้นแหละเนาะว่าเป็นจังไดนะแม่เนาะไปเดี๋ยววันนี้สิถ่ายเบิ่งตอน กลางคืนว่าเป็นจังไดเนาะ ไป ย่างกลับมาเฮาบัดนี้ บรรยากาศนี่เพิ่นสิมีสองอ่าสองสะพานสองทางเนาะเนาะเป็นสะพานแขวนก็ว่าได้เนาะเนาะ เป็นสะพานแขวนก็ว่าได้ อลังการแฮงเนาะกลางคืนคนก็สิมา นั่ง ชมบรรยากาศ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วก็มันสิบ่ได้มีไปเสียได้พี่น้องเพราะว่า อ่าเป็นมื้ออ่ามื้อสุดท้ายเนาะอ่าต่อไปก็สิมีแต่รถแล่นๆบัดนี้แล่นไปแล่นมา มื้อนี้ก็เลยว่านานมีโอกาสได้มาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เบิ่งความสวยงามว่าเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะแม่เนาะ เพิ่นสิเปลี่ยนสีเด้อพี่น้องสะพานนี่เปลี่ยนสีตลอดเลย เห็นบ่ เห็นบ่
เป็นเอก คือของจนแบบมันมันมันเลยอ่ะ แล้วผมไปทำอะไรมา ไม่ได้บอก
พอได้คำคนไปแฮงลายนะแม่เนาะโอ้มีดีเจมาเปิดเพลงแล้วกันนะแม่ ว้าวพี่น้องสุดยอดอลังการบ้านเพอเวอร์เลยเนาะอันนี้ก็คือกรุงเทพมหานครเนาะ นี่ก็เป็นอ่าสะพานเนาะยามค่ำคืนเนาะ โอ้สวยงามเลย อลังการเลยเด้อพี่น้องมีพญานาคมีพญานาคอยู่เทิง อ๋อ อลังการขนาดไหนถามใจเธอดูเด้อพี่น้องเด้อ วันหน้าพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ สะพานพระรามเก้านั่นเองนะพี่น้องเนาะ คนหลายแห่งพี่น้องป๊อบดอก โอ้เต็มสะพานเลย
โอ้โหคน
ก็เดี๋ยวก็เราคน
วิ่งลง
คือจะเป็นแสนเลยเหรอวะเป็นหมื่นเป็นแสนเลยแหละ โอ้โห แหงคำคนมันแหงมาหลายหน่อยเนาะ
ใกล้กว่าแป๊บเดียวเองลมก็ถึงแล้ว
อืม เด้ออันคน ก็เดี๋ยวก็รอจนเต็มสะพานจนหล่นสะพานเลยทีเดียวเด้อพี่น้องเนาะ ป๊าดพี่โต ก็เดี๋ยวก็รอว่าคนบัดนี้ นี่คือบรรยากาศเนาะน้องอยู่ที่เอ่อ สะพานพระรามเก้าเนาะเนาะคือสะพานนี้เป็นเปิดเดียวอาจจะไปทางบางนาแล้วก็ดินแดงแล้วก็ พระรามเก้าแล้วก็ แจ้งวัฒนะเนาะแจ้งวัฒนะนะ อืม นั่นแหละเนาะอยากให้เบิ่งเด้ พี่น้องบางคนร้อยแห้งเลยโอ้โหหลุดสะพานเลยทีเดียว
โอ้โหพี่น้องเลยนะ นะครับคนขึ้นหลายหลายเนี่ย พี่น้อง เข้ามาจาก
น้องคนลอยแห้งเลยเนาะตอนนี้มาน่ากำลังเดินทางกลับเด้อพี่น้องเด้อแต่คนแบบ อลังการมากเนาะ เอาหน้าก็สิถ่ายเด้อนะ
สะพาน
คนลอยแห้งเลย ป๊าดติโต แห้งลอย คืออยากให้เห็นความสวยงามอลังการนะแม่เนาะ ป๊าคนหลายเลยเนาะ มีมีโต๊ะตั้ง คนหลายแห้งเลยนะ
ถ่ายรูป
คนเยอะมาก โอ้ยพี่น้อง
จากฝั่งนี้ที่บ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะบันทึกภาพไว้นะครับ
ถ่ายคนเขามาถ่ายวิว
สุดยอดพี่น้องเอ๋ยเห็นภาพนี้แล้วบอกได้เลยว่าบ่ปลื้มเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยเพิ่นมีสิ่ง อาจจะบอกได้เลยว่านะครับอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของเมืองไทย สะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า
ว่าพี่น้องเห็นว่าความแบบอลังการมากคนเยอะมากเลย ป๊าจะมาลงกันอยู่ในเบิดบ่มันนี่เนาะ แต่มันก็เย็นแห้งเลยนะค่ำยิ่งค่ำคนไปยิ่งหลายบาทนี่ เออโตพี่น้องเอ้ย
วันนี้กินได้ไงบ้าง
แต่เวลาเราเดินมันบ่ได้แออัดกันได้พี่น้องมันรู้สึกว่ามันเดินสบายๆเลยนะ เดินแบบสบายๆเลยเดินบ่ได้แออัดกันได้
โอ้ย ฝั่งนี้มุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับ เห็นภาพนี้แล้วบอกได้เลยว่า
ความภูมิใจของคนไทยนะเนาะอลังการแฮง โอ้คนเต็มคาราเบลเลยลายแห้งอะไรหรอ ลายแห้งเลยเราเนาะป้าตัวข้างบน เพิ่นก็มีน้ำแจกฟรีเนาะ คือว่าเราสามารถกินเลยนะ คนกินน้ำเนาะน้ำสะอาดเลยเนาะน้ำเย็นเจี๊ยบเลยเด้อ น้ำเย็นมากเลยเนาะ คนกับ กินกันหลายเลยแหละ ตอนนี้วันหน้าก็รอเพื่อนๆอยู่จะคอยอยู่ใส่แน่เลย คือก็คือคือโคมอยู่เลย คือมีทุกอย่างเนาะมีทั้งรถเอ่อ รถห้องน้ำนะพี่น้องมีห้องน้ำนี่มีตั้งหลายคันเลยเนาะเป็น ห้าหกคันมาเลยเนาะมาจอดอยู่เทิงเนาะ แล้วก็ประเด็นคือสะอาดด้วยพี่น้องบ่ได้สกปรกเลยแหละ คนหลายก็จริงเนาะพี่น้องแบบสะอาด สะอาดมากๆเลยบ่น่าขึ้นไป จะได้อ่านคันอื่นเนาะแต่ว่าน่าขึ้นไปสะอาดสะอาดเลย อ่ะเราก็สิเดินลงไปเรื่อยๆเนาะเดินลงไปเรื่อยๆ นี่ก็เริ่มเอ่อค่ำแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องรีบกลับ นะเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะมานะพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ อ่า สะพานพระรามเก้าเด้ออย่างเด้อ คือมาให้เบิ่งความสวยงามไม่ได้เราบ่ได้มีหยังหรอกคลิปบ่น่าเพียงแต่ว่ามาให้เบิ่งความสวยงามของ กรุงเทพกรุงไทยประเทศไทยเนาะนี่ก็เป็น สะพานนี่ก็ตอนนี้ไปก็คือสิมีแต่รถแล่นนะคือสิบ่มีคนไปสิแล้วเนาะเนาะ คนก็มีมาเป็นแสนคนหมดแล้วเนาะ นี่นะท่านเนี่ยไปบางบางนาแล้วก็ดินแดงอันนั้นก็แจ้งวัฒนะแล้วก็พระรามเก้าเนาะเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะมาหน้าก็จะเพียงเท่านี้นะเนาะไปได้คำเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อกันเด้อ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้มาหน้าขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ